สืบนครบาลรวบบัญชีม้ามิจฉาชีพหลอกปล่อยเงินกู้ใน เฟซบุ๊ก โดยหลอกให้โอนเงินค่าประกันและค่าธรรมเนียมสุดท้ายสูญเงิน พลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพศิลป์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาล สั่งการให้ชุดสืบสวนเข้าจับกุมตัวนายวิภาคเชียงสินอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดอ่างทอง เป็นบุคคลตามหมายจับ สอง หมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน มีความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อีกหนึ่งหมายจับเป็นหมายจับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกันหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ พฤติการทางคดีก่อนหน้านี้ขณะที่ผู้กล่าวหาได้เล่น เฟซบุ๊ก พบว่ามีเพจปล่อยเงินกู้และสินเชื่อปรากฏขึ้นใน เฟซบุ๊ก จากนั้นคนร้ายก็ได้ให้ผู้ถูกกล่าวหาแอดไลน์เพื่อที่จะพูดคุยสอบถามรายละเอียด ผู้ถูกกล่าวหาได้ขอกู้เงินกับทางคนร้ายจำนวน เจ็ดหมื่น บาท คนร้ายได้แจ้งกับผู้ถูกกล่าวหาว่าถ้าต้องการโอนเงินเพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในการกู้เงินโดยให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่าประกันเงินกู้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่ารับยอดเงินกู้ สองพัน บาท ค่าวางมัดจำผ่อนชำระเงินกู้ยอดแรก สามพันห้าร้อย บาท ค่าอนุมัติเงินกู้จำนวน สองพัน บาท ค่าธรรมเนียมธนาคารจำนวน ห้าพัน บาท ต่อมาคนร้ายได้ให้ผู้ถูกกล่าวหาโอนเงินอีกจำนวน สองพัน บาท เพื่อเป็นค่าลงทะเบียนกับธนาคารในการทำธุรกรรมให้สำเร็จ ผู้ถูกกล่าวหาจึงได้เกิดความสงสัยและเชื่อว่าถูกหลอกลวงให้โอนเงินเป็นที่แน่นอนจึงไม่ได้โอนเงินดังกล่าวเพิ่มไปจึงเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิด หากการสอบสวนพบภายหลังได้รับโทษตามกฎหมายจนกว่าคดีจะสิ้นสุด ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ขายบัญชีให้กับนางสวยไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง ทราบเพียงว่าอยู่ที่ประเทศเมียนมา รู้จักกันผ่านออนไลน์ นางสวยจึงได้โอนเงินเป็นค่าเปิดบัญชีให้ สามพัน บาทที่ทำไปเป็นเพราะว่าไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกที่อายุเพียงแค่หนึ่งขวบเท่านั้น ซึ่งขณะนี้ต้องการเงินมาซื้อนมให้ลูก และยังบอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่าถ้าผมไม่ขายบัญชีม้า ผมก็ต้องขายยา ผมเลือกที่จะขายบัญชีม้าดีกว่า ก่อนจะถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่สน.พลับพลาชัย สอง เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนถึงกลลวงในมิจฉาชีพที่มาหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการหลอกลวงปล่อยเงินกู้หรือว่าสินเชื่อ ที่มีการใช้การยิงแอดโฆษณาตาม เฟซบุ๊ก ปล่อยกู้ง่ายได้เงินเยอะ ขอให้ใช้สติอย่าหลงเชื่อควรระมัดระวังจุดสังเกตเว็บไซต์ และแอปเงินกู้ที่ผิดกฎหมาย ได้รับเงินกู้ไม่เต็มจำนวน มีการอ้างว่าให้โอนเงินค่าธรรมเนียมมาก่อน จึงจะทำสัญญากู้ได้ เช่น ค่าดำเนินการ ค่ายืนยันตัวตนแอปกู้เงินถูกกฎหมายต้องได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังเท่านั้น เข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย สุดท้ายหากตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้ง หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง เพื่อขออายัดบัญชีของมิจฉาชีพ จากนั้นให้รวบรวมพยานหลักฐาน อาทิภาพบทสนทนา หลักฐานการโอนเงิน และนำไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจในพื้นที่ หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช สนับสนุนโดย เอสตา คาเฟ่ โคเวิร์กิ้งสเปซ